สวัสดีครับนักเรียน ชั้นประถมศึกษาปีที่2ที่น่ารักทุกคน วันนี้เราจะมาเรียนกันในเรื่องการเจริญเติบโตในช่วงวัยของชีวิตมนุษย์ วัยทารก คือช่วงตั้งแต่แรกเกิดถึง1ปี เป็นช่วงวัยที่ต้องได้รับการดูแลทั้งหมด มีพัฒนาการที่รวดเร็วมาก ในช่วง1ปีแรกสามารถรับรู้ในสิ่งหรือเรื่องที่ง่ายๆ เริ่มรู้จักสำรวจค้นหา และปรับตัวให้เข้ากับสิ่งแวดล้อมวัยก่อนเรียน คือวัยเด็กเล็กก่อนเข้าเรียน จะอยู่ในช่วงอายุระหว่าง 1-6 ปี เด็กจะพูดได้มีการเจริญเติบโตมาก เดิน วิ่งได้คล่อง มีความกระตือรือร้น ช่วยเหลือตนเองได้ในบางเรื่อง อยากลองทำสิ่งต่างๆที่อยู่ใกล้ตัว อยากรู้ อยากเห็นวัยเรียน คืออายุระหว่าง 6-12 ปี สามารถดูแลตนเองได้เกือบทั้งหมด เริ่มมีการเปลี่ยนแปลงทางด้านร่างกาย น้ำหนัก และส่วนสูงเพิ่มขึ้น จึงทำให้เด็กในวัยนี้มีรูปร่างผอมและสูงขึ้นให้นักเรียนบันทึก การเจริญเติบโตในช่วงวัยทารก วัยก่อนเรียน และวัยเรียน ลงในสมุดแล้วถ่ายภาพส่งครูครับ